อ้าวสวัสดีย่ำมะแรงครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวอยู่บ้านใต้ครับพี่น้องกับพลาครับ มาโอ้เรียนมาได้ลูกเพิ่นพ่อใหญ่เรามาแล้ว อยู่อันยามาให้งัวบ่นี่ล่อยาบ่นี่ โอ้ นี่บ่ที่จะขายนั่น มาเบิ่งและเด้บัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งและเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่ใสครับพ่อใหญ่ใสเพิ่นอยากอันขายงัว เพิ่นมีงัวอยู่โคมหนึงเพิ่นเห็นเสียบไม้ขายเมื่อวานนี่ นะครับพี่น้องมาซื้อเอาเมื่อวานนี่นะครับเมื่อก่อนนี่ พ่อใหญ่ใสเพิ่นก็เลยว่าอยากขายคือกันปุ้ย มันม่านหรือมันกินอิ่มนี่พ่อใหญ่นี่
ว่ามันม่านเนี่ย
มันม่านแม่นบ่นี่ ห่วย มันมีลูกอีกตัวนี่ ลูกน้อย
ได้สามเนี่ยว่ะ
โอ้ซื้อสองได้สามตัวนี่เนาะ ซื้อโคมหนึ่งซื้อโคมนี่ได้สาม นี่ครับลูกเพิ่นลูกเถิงหรือแม่นี่
แม่
ลูกตัวแม่ ห่วยคือดีแท้บาดในตัวนี้ก็ม่านแล้ว ตัวแม่มันนั่น
ว่าจะม่าน
ตัวแม่มันม่านว่าซั่นพี่น้องครับแล้วว่า แล้วก็ลูกมันนี่ก็ตัวแม่คือกันแต่ว่าเห็นห้อยเปรี้ยวๆเป็นตุ่มมันจะเศร้าหน่อยเนาะ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วฉีดยาแล้วเศร้าแล้วผมส่ง โอ้มดแดงไฟกัด อู้ มดแดงไฟคือหลายแต่มองนี่
แต่ว่าปวดยืดโค้ง
โอ้ งามอยู่ตัวนี่ เขาเจ้าเอิ้นพันหยังก่อพระลาแนวนี่ เชฟไม้ไปใส่หนอ เชฟไม้คือบ่เบิ่งนำหนอ พันหยังก่อซื้อ
งัวกลาง
งัวกลาง อันยังก่อเป็นอันบาซินบามันนี่ยังสิมีบ่ผสม บาซินบามันนี่ยังสินะ
โอ้บ่ซื้อมาบ่ได้
โอ้ก็เลยบ่ฮู้ว่าอันตัวใดเนาะ เขาเจ้าเอิ้นงัวกลางว่าซั่นเนาะ
กลางงัว
งัวกลางงัวกลางบ่แม่นงัวน้อยบ่แม่นงัวใหญ่แต่ว่าเป็นงัวกลาง นะครับนี่
มันมีบือมีหยัง
โอ้ ตัวแม่มันก็มีท้องอีกพี่น้องครับกำลังม่านอีกนะครับเนี่ย ถ้าว่าซื้อไปโคมนี่ได้สามตัว นะครับเพราะว่าตัวแม่มันมีลูกอีกแล้วนะครับมีลูกอันค่าท้องอยู่ นะครับแล้วก็ตัวลูกนี่ก็เป็นตัวแม่ นะครับโคมนี่ว่าเท่าใดก็37ว่าติ โอ้37เนาะ37พี่น้องครับ37,000นะครับ ซ้ำว่าซื้อสองตัวได้แถมอีกตัวหนึ่งเพราะตัวหนึ่งอยู่ในท้อง
สองได้สาม
ซื้อสองได้สามนะครับเพิ่นขอว่าสุดๆ37,000ว่าซั่นเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะ จะได้กะแวะมาเบิ่งครับหรือว่าสิทักมาหาอาจารย์ร้อยก็ได้ นะครับงัวอยู่กับบ้านอาจารย์ร้อยได้ล่ะงัวพ่อใหญ่ใส นะครับ37เพิ่นว่า สองแม่ลูกกันสินับตัวอยู่ในท้องก็เป็นสามแล้ววะ <laughs> ซื้อสองได้สามพ่อใหญ่แล้วว่าขี้ข้านเกี้ยวหญ้าล่ะคือใดผู้นี่ เมื่อยแม่นบ่ก็เลยอยากขายออกเนาะ เมื่อยคือว่าแหละผู้เฒ่า เลี้ยงมาจักปีเลยถึงว่าแต่โดนไป
แต่เดือน4เดือน5มันเด้
โอ้งัวโคมนี่เลย แต่เดือน4เดือน5
บ่ได้อิหยังได้แต่ก็มาบ่ตุ่มนี่ก็เบิดเงินเกือบพัน
โอ้เบิดขึ้นเกือบพัน <laughs> ผัวมันเป็นตุ่มนี่บ่พ่อใหญ่ เออเอาซะนะเบิ่งสิลงให้ พี่น้องเบิ่งเถอะเพิ่นอยากได้ นะครับเพิ่นขอค่าเลี้ยงค่าอัน เกี่ยวหญ้า37นะครับหรือว่า37,000นั่นแหละพี่น้องนะครับลูกก็เป็นตัวแม่ นะครับเป็นงัวกลาง สำหรับแม่มันก็มีท้องอีกแล้วนะครับนี่กำลัง เฮ็ดอึงเลืองอยู่นี่ นะครับ ซ้ำว่าซื้อสองได้สามพ่อใหญ่ใสเราว่านะครับ โอ้ยหญ้าก็จะมันมาหน่อยเนาะพ่อใหญ่เอ้ย ไปเกี่ยวหญ้ามาล่อนึงจะได้ก็ได้หน่อยเถอะ <laughs> เชฟใหม่เพิ่นบ่จากเบิ่งบ่เนี่ย เอาไปเลี้ยงแทนตัวอันที่เพิ่นขายไปผม แต่เพิ่นขายไปบัดสิบ่อันสูสีกันอยู่ติแต่ว่าตัวนี้สิงามกว่าอยู่
สีหายกว่า
แม่นบ่พะล่ะ เขาเจ้าเบิ่งสีมันบ่งัวนี่ จานร้อยก็บ่ฮู้จักครับเพราะว่าเป็นนายห้อยใหม่ เขาเจ้าเบิ่งสีมันว่าซั่นตัวนี้สิเป็นสีหยังเขาเจ้าเอิ้น
ออกมุม
โอ้ ออกมุม สีมุมสีมุม โอ้นี่เป็นตัวแม่นะงูลูกเพิ่น กำลังกินยาเก่ง กำลังดื้อซ้ำนี่กำลัง หาวลงเดงลงเดงนะครับ แม่ก็เป็นตัวมุมเนาะก็บ่ถึงกับว่าใหญ่แห้ง เป็นงัวกลางแต่ว่ามีท้องนะครับงัวม่าน เฮ็ดอึงลืงเลยพี่น้องเอ้ย นะเพิ่นก็สิขายออกทั้งเมียทั้งลูกเพิ่นว่าเมื่อยแล้วว่าซั่น ขี้ข้านเกี่ยวหญ้า กับพ้องกันเพิ่นก็เลยว่าอยากได้ ให้มาถ่ายคลิปให้นะครับพี่น้อง ว่าเห็นเชฟใหม่ขายไปเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็เลยอยากขายน้ำคือกันสำหรับพ่อใหญ่ใส นะครับ เบิ่งคุณอยู่บ่ตัวนี้ โอ้คุณอยู่คุณอยู่โอ้เลียมือพร้อม คุณอยู่คุณอยู่ บ่ดื้อปานใด แม่จะออกเป็นมุมๆนะครับ
งัวกลางมันจะขุ่นไป
แม่น นี่ งัวกลางคุณไว้พะลาวะ ไปได้ไหนคือว่าสิหัดเป็นนายห้อยไหม
จังว่า
คือว่าสิหัดเป็นนายห้อยนั่นพ่อใหญ่เราหยามาอีกแล้ว หยาจะได้มาเกี่ยวแต่ปลายมันจะเงามันก็บ่เกี่ยวเนี่ย
เราไปเด็ดเอา
โอ้ยเกี่ยวเงามันพวดพวดโลดให้มันเลือกกินงัวนั่น เว้ยอะไรล่ะเกี่ยวแต่ปลายมันมึงเตี้ยน่ะ
เดินน้ำที่หมอมีกัดตัดสู น้ำที่หมอมี
บ่แล้วเจ้าเอาเงามานํตัวให้มันเลือกกินมันเลี่ยมกินได้นะพ่อใหญ่ อันนี้เจ้าแต่ปลายมันไว้หญ้าก็ดี
การช้างยางพี่หมอบ
โอ้ยภาษาอย่างดอกงัวมันสิบ่อันนี้ดอก เจ้ามาสิได้เต็มล้อง่ายกันแนวนี่
มันเป็นง่ายนะ
โอ้ย ไปเกี่ยวหญ้าเอาแต่ปลายมันจอดแจ๊ดจังซี่บ่ <laughs> เมื่อยว่าซั่นเมื่อยเลี้ยงงัวแล้วพี่น้องเพิ่นอยากขายแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ได้แต่ยอดมันเนี่ย ยอดหญ้าเด้อ
อยู่ตัวเอามากินได้อีกท้องสิแตกละ
ท้องมันสิแตกแล้วพอแล้วบ่ต้องเอามาเกลือมันดอกเอาไว้กินมื้อแลงพุ่นน่ะ
นี่ไปขาย มื้อแรงแล้ว
พอซะก่อน ท้องมันสิแตกแล้วบางทีเห็นองปุ่งอยู่พุ่นน่ะ เหลื่อมยุบๆดีเนาะงัวเจ้าเนาะ
ที่
ตะกี้มีจักโตก็เหลือสองตะกี้คือจังเห็นหลายอยู่
ขาย
ขายเบิดแล้วซุ่มเก่าน่ะได้ ตะกี้มีจักโต
นี่
นับได้บ่
ห้าตัว
ห้าโตเนาะ
หกเจ็ด
เฮ้อขึ้นมาอีกแล้ว
ขาย สองตัวให้บ้านน้องใส่พูน
โอ้
ม้วนหนึ่งก็ขายให้แท้แล้วจะประกาศแม่มาว่า
ตะกี้นี่คือประมาณ6-7 ตัวเนาะตะกี้เนาะ
เจ็ดตัว
โอ้เอา6-7 ตัวแต่ว่าตัวนี้เหลือสอง ก็เลยอยากเอาขายมันเบิดมันเมื่อย
เพราะว่าตะกี้อันนี้บ่เลี้ยง
โอ้ซุมื้อนี้บ่มีหมอนเลี้ยงแล้ว
บ่ให้มันเบิดให้อ่อยเบิด
ก็เจ้าเห็นไอ้อ้อยให้มันเลยบ่มีหม่องไปเลี้ยง ยามนี่ก็
เราไปปล่อยไปพูด แคบเน่าผมเน่าพ่อน
ยามนี่ก็ยามหน้าพร้อมเนาะยามนี่ก็ยามหน้านำก็เลยหาหม่องเลี้ยงยากแน่ เอาไผสนอกสนใจ นะครับอยากมาเบิงได้ครับพี่น้องครับหรือว่าโทรหาอาจารย์ร้อยก็ได้เนี่ยผู้ใดโทรมาเนาะอย่าฟ้าวเด้อ กำลังอันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มันเพิ่นโทรมาถามงัวอีกบ่นี่คือจังได อย่าฟ้าวเด้อครับบ่ทันได้รับเด้อ <laughs> เขาเจ้าโทรมาแล้วบ้าบ่ทันได้ลงคลิปอยู่เพิ่นก็โทรมาไว้แต่ซั่นนี่
ว่าเท่าใดก็ตีงัว
<laughs> ว่าเท่าใดก็งัวคู่น่ะมันสิว่าเนาะคนบ่ทันได้ลงคลิปอยู่นี่
ต่อได้
บ่ทันได้รับสายเดี๋ยวจังสิโทรกลับ นะครับตอนนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปงัวให้สู่พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับ อีมุมเล่า เนาะพุ่นน่ะเล่นกล้องล่ะ เล่นกล้องแล้ว โอ้ ใส่ละหม้อน้ำเพิ่นน่ะบ่น้ำเพิ่น เอาน้ำให้กินน้ำ มีซื้อบ่นี่ลูกมันนี่
เอายัง
บ่ทันได้ตั้งชื่อให้ซ้ำ
ดอกแก้วดอกแก้ว
โอ้ยดอกแก้วโอ้ยแน่นอนนะ
หางมัน มือหางมันสิ
เอออีดอกแก้ว ตั้งชื่อแนวใดหางมัน
ตั้งตามหางมัน
โอ้ตั้งตามหางมันใส่เบิ่งดูหางมันอีดอกแก้ว โอ้นี่อีดอกแก้ว โอ้หางงามมันเถอะ อีดอกแก้วแล้วว่ะ แม่มันเด้อีมุมบ่แม่มัน
มุม
เออแม่มันอีมุม งัวตัวมุมก็เอิ้นอีมุมเลย แต่ว่าตัวลูกว่าซั่นอีดอกแก้วแล้วว่ะ ตัวอยู่ในท้องบ่ทันได้ตั้งชื่อบ่ทันได้ออกมาอยู่ งามอยู่ตัวละเนาะ
หูเด้
มันหู เออเกี่ยงมันรุ่นอยู่
ขนาดกระทั่ง
เนี่ยครับ แต่ว่าเศร้าแล้วเนาะตุ่มมันน่ะเนาะยังเป็นเปรี้ยวซื่อๆเนาะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
คันแม่นคนก็เป็นขี้บาดตกเกียด
ตัวเกล็ดแล้วมันดำป่ะ
เออเศร้าแล้ว ดีแล้วล่ะ คันแม่นคนก็คือสิ
ตัวเกล็ดไปแล้ว
เศร้าแล้วนะคันแม่นคนก็เป็นอันอย่าง <laughs> เป็นขี้เห็ดติ
แผลเป็น
แผลเป็นแผลเป็น
ตะกี้มันดำ
ฮะ
ตัวมันดำ
ลูกมันนี่บ่
มึง
ลูกมันนี่บ่ดำ
ก้านตุ่มมันน่ะ
โอ้ตุ่ม ตุ่มมันดำ
บานมันตกเกล็ดออกมาเบิด
บัดนี้มันก็เลยตกเกล็ด
นี่แบบนี้ดำๆเนี่ย
โอ้เดี๋ยวมันตกเกล็ดแล้ว
มันตัวเกตมันเป็น บ่ตาย
ครับครับ
นั่นนะ
มันวิดแล้วมันบ่ตายแล้วล่ะบัดนี้มันก็มีแต่สิยื่นไปหน้าละบัดนี้ โอเคแล้ววันเถอะ
โอ้ยปัวคักกระโดย เบิดเงินเท่าไหร่เบิดไผเว้าไอ้นี่ก็ไปเอามาใส่กินเบิด
เออเอารอดละล่ะลูกว่าเป็นหยังดอกเนี่ย มันมีแต่ห้อยเปรี้ยวมันซื้อดอกคันแม่นคนก็สิแม่นแผลเป็นนี่ติ โอ้ยแม่ก็สวงเต็มหมดแล้วพ่อเด้อยานั่น พอแล้วพอแล้ว หมดแรงจะกินไหม เอาพี่น้องแฟนคลับ FC ครับทักทายเข้ามานะครับสนอกสนใจงัวสองแม่ลูกนี่โอ้สามตัวหนึงอยู่ในท้องมาได้ นะครับสามแม่ลูกนะครับเพิ่นสิขายอยู่37,000นะครับผู้ใดสนอกสนใจทักทายมานะครับโทรมาหาอาจารย์ร้อยก็ได้นะครับ หรือว่าทักมาหานะครับทางเฟซก็ได้เฟซร้อยวันแมนโชว์ก็ได้นะพี่น้องเด้อนะครับทักเข้ามาเรียนนับกันนะครับพูดจากันได้นะครับพี่น้องครับหรืออยากมาเบิ่งนะครับเขตใกล้เลื่อนเคียงแถวนี้นะครับมาเบิ่งนะครับงัวพ่อใหญ่ใสเพิ่นจะขายเพิ่นเมื่อยขี้ข้านเกี่ยวหญ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับพลานะครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วสิไปหาขายของได้บัตรนี่นะครับไปหาขายกับเขาต่อ
เขาถ่าอยู่
เขาถาซื้อกับเขา <laughs> แต่ว่าบ่เบิ่งงัวให้พ่อใหญ่ เพิ่นจะขายนะครับพี่น้องครับเอาจวดจาดกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อทักทายมาได้นะครับ งัวสองแม่นี่สองแม่ลูกนี่สามกับตัวอยู่ในท้อง ว่าจัดร้อยอยากได้อยู่เด้อยากซื้ออยู่เด้ แต่ว่าถ้าเบิ่งฟังเงินมันก่อน กันเงินเพิ่นนั่นมาซื้อดินหมองนี่ก็สิได้ซื้อละงัวนี่ แต่ว่าถ้าเพิ่นมาถามซื้อดินนะ เอาโอเคคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องนะครับทักทายเข้ามานะครับงัวสองแม่ลูกสามแม่ลูกอยู่ในท้องน้ำ นะครับ ราคาที่37,000เท่านั้นเองนะครับผมมาเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ